สวัสดีครับก็อยู่กับ เกตเบน168นะท่านผู้ชม ไม้แรกปะ น้ำเงินครับ 2K ตัดขาเลยนะรอบนี้นะ มาหรือเปล่าท่านผู้ชมไม้นี้จะมาหรือเปล่า สวยๆงามๆมาทีนะครับ ปังมี2กับ5ด้วย นี่เรา8ครับหวานเจี๊ยบ สวยงามเลยครับ ไม้นี้นี่สวยงามเลย ไปต่อที่แดง 1K ครับท่านผู้ชม 1K จะมาหรือเปล่า หน้า9กับหน้า7ด้วยนะโก่งคนไปเหอะ นั่นแหละ สวยงามเลยครับท่านผู้ชม ไม้นี้สวยงามไปอีกแล้ว แดงหนึ่งไม้นะครับปิดเกมทีไม้นี้ ไม้นี้ปิดเกมไปทีนะ ท่านผู้ชมครับ ขอสวยๆงามๆไปที จืบ6กับ3เบา โอ้โหแค่2พอเลยครับท่านผู้ชมแยกย้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ